ใครกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้รวย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 16 นะคะพฤศจิกายน 2564 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ขอ 3 ใบค่ะ 16 นะ คนวันอาทิตย์มี 6 ดาบนะคะ มี 5 ถ้วยนะคะ มีเดวิลนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะ ไม่ทราบว่าที่ผ่านมาเดินทางหรือเปล่านะคะนะ หรือว่าถ้ายังไม่เดินทางนะคะ ก็จะวันที่ 16 นี้แหละนะ มีเรื่องของการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะ มีการ movement นะคะ ไปสู่ ทิศทางที่มันดีขึ้นสงบขึ้นราบรื่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามี 5 ถ้วยเข้ามาเนี่ย คุณชอบคิดถึงความหลังนะคะหรือว่า ตอนนี้ช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่มาทำให้แบบว่ากระทบใจเนาะนะคะทำให้คิดมากนิดนึงหรือว่ารู้สึกเศร้านะคะ รู้สึกดาวนะคะ บางคนก็มีปัญหานะประเดประดังนะคะ ปัญหาเก่าไม่คลี่คลายปัญหาใหม่เข้ามาอีกละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เคสนะคะ มี Devil เข้ามานะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาวันนี้นะทำอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับความ dark ความดำความเทาเนี่ยนะคะขึ้นมือนะคะนะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ passion ต่างๆ ความอยากได้อยากมีต่างๆนะคะนะเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะ เรื่องของชู้สาวก็ต้องระวังด้วยนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษคนวันอาทิตย์นิดนึงใครอยากบอกอะไรคะ ไพ่บอกระวังเจ็บป่วยไม่สบายค่ะนะคะ หรือระวังจะแบบว่าติดขัดนะคะติดขัด เรียกว่าทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนักนะคะ ในวันนี้นะ ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยปวดหัวนะคะ ระวังเรื่องของกระดูกข้อเอ็นนะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์นะคะ คนวันจันทร์มี8ถ้วยนะคะ มี8ดาบอีกนะคะ มีราชินีไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันจันทร์มีเรื่องต้องเดินทางนะคะ หรือว่าจำเป็นต้องจบ กับอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือต้องไปรับภารกิจใหม่ๆนะคะนะมีความอึดอัดไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะนะหน้าที่การงานก็ยังดีอยู่ค่ะนะคะ ก็ยังมีผู้ใหญ่หรือว่า ในที่ทำงานเนี่ยเขามองเห็นเล็งเห็นนะคะอาจจะ action อะไรกับเราไม่ได้มากแต่ว่ามีใจ เหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ใจเรานะคะเข้าตานะคะหรือบางทีเขาก็บอกหมายถึงว่าเรื่องของหน้าที่การงานถึงแม้มันจะมีอะไรที่ไม่ปกตินักหรือว่าไม่เรียบร้อยนักแต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะทำงานนี้ต่อไปได้อีกนานๆนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์นิดนึง จะมีคนนำโชคนำลาภนำข่าวดีมาให้นะคะหรือว่านำความรักดีๆมาให้นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางจริงๆนะคะนะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่เคสเลยนะคะนะแต่ว่าจะมีคนนำพาอะไรดีๆมาให้นะคะ ต่อไปคนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารได้เด็กถือเหรียญนะ มี5ไม้เท้านะคะ โอ้มี อัศวินเหรียญอีกนะคะคนวันอังคารนะคะ ได้ตังค์แล้วเนาะวันนี้นะวันที่16นะคะนะมีแนวโน้มว่าจะได้ตังค์รอเงินจากทางไหนอยู่ก็จะได้จากทางนั้นแหละนะคะระวังเรื่องของความขัดแย้งนิดนึงนะความไม่ลงรอยความคิดเห็นที่ไม่ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ มีเดอะซันด้วยนะ ดวงแข็งนะคะแสงสว่างมีเปิดนะบางคนนี่ก็คือมีโชคมีลาภนะคะนะบางคนก็อาจจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธมี The Star นะคะ มี6ดาบนะคะ มี10ดาบนะคนวันพุธ เขาบอกว่าที่ผ่านมาคนวันพุธได้มีการลงมือทำหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนะหรือบางคนเนี่ยได้รับความสมหวังเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่นะคะบางคนก็เริ่มต้นกิจการใหม่บางคนก็เริ่มงานใหม่บางคนก็ปลูกต้นไม้บางคนก็สร้างบ้านนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนะเขาบอกว่ามีการ เคลื่อนไหวหรือว่า movement ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นไปได้แบบช้าๆนะคะยังทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะคะนะแต่มันดีแน่นอนในอนาคตนะคะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ระวังเรื่องของอาการปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดสะบักปวดเอวปวดสะโพกนิดนึงนะคะเรื่องของความเรียกว่าอะไร ป่วยเจ็บป่วยต่างๆนะคะต้องระวังนิดนึงด้วยนะคะนะไม่ทางกายก็ทางใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยนะคะแต่ว่าเป็นแบบว่าไงอ่ะเหมือนกับชีวิตเพิ่งจะเริ่มใหม่อีกครั้งนะคะมันยังเป็นไปอย่างทุลักทุเลหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไม่ปรูดปราดเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่เคสเลยขอไพ่ทักพิเศษคนวันพุธนิดนึง มีเรื่องของการเดินทางนะคะการต่างประเทศดีชาวต่างชาติดีนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยนิดนึงบางคนนะคะมีความเหน็ดเหนื่อยมีความยากลำบากนะคะกำลังบุกป่าฝ่าฟันแต่ว่ามันจะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะต่อไปคนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัสมีคิงไม้เท้านะคะ มี8เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่พระนะคะเขาบอกคนวันพฤหัสนะช่วงนี้งานดีงานเด่นเหลือเกินนะคะนะเรื่องของการงานหน้าที่นะคะนะงานนี้ยังสามารถทำได้อีกนานค่ะนะคะแล้วก็มีความมั่นคงนะคะนะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะได้เพิ่งจะได้เลื่อนขั้นขึ้นมาก็ได้นะคะนะ แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนะหาเงินเข้ากระเป๋าได้เก่งนะคะเงินที่มาเนี่ยก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะล้วนๆเลยนะคะและแถมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดชัดปะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะหรือเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะทำบุญทำไหว้พระสวดมนต์ดีมากๆมันจะให้คุณกับคุณมากๆเลยนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษ มีเรื่องของสามดาบระวังเรื่องของมีคมต่างๆนะคะคมเขี้ยวคมสัตว์แมวข่วนหมากัด มีดบาดกระดาษบาดนะขยับเหล็กไปหาหมอฟันคุดขูดหินปูนได้หมดนะคะบางคนก็อยากจะแบบให้แก้เคล็ดไปเลยก็ไปขูดหินปูนได้เลยนะคะนะ ตามนี้เลยนะคะ ขอไพ่ขอคนวันศุกร์มั้งค่ะ คนวันศุกร์นะมีถ้วยนะคะ มีเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็มี7ถ้วยนะคะก็คนวันศุกร์นะคะได้พบรักพบโชคนะคะที่ผ่านมาหรือว่าถ้ายังไม่พบเจอเนี่ยก็วันที่16นี้แหละนะหรือว่าข่าวดีใดๆเกิดขึ้นนะคะมีการดูแลบริวารเป็นอย่างดีหรือได้พูดคุยกับ ทางบ้านทางไกลนะคะหรือว่าได้กลับบ้านเกิดนะคะบางคนก็ได้พบเจอพบรักกับคนที่อายุต่างวัยกันนะคะนะมันมีความคิดในหัวเยอะค่ะช่วงนี้ create มากนะคะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นอยากสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นแต่ก็ยังเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้นนะคะมันฟุ้งๆอยู่นะคะยังไม่ชัดเจนนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์นิดนึงค่ะ จะได้เงินนะคนวันศุกร์นะคะมีคนนำโชคนำลาภมาให้เด้อนะคะต่อไปนะคะคนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์มาก็7ไม้เท้าเลยนะคะ ฤาษีนะคะ และ ควีนดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ challenge เยอะนะแต่คุณทำได้อยู่แล้ว7ไม้เท้านะคะงานก็งานเข้านะคะนะก็ต้องมีเรื่องให้คุณไป ทำนะคะก็ค่อยๆทำไปนะคะช่วงนี้อาจจะเหงานิดนึงหรือว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหานะคะใดๆเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะหาทางออกด้วยได้เองนะด้วยความฉลาดปราดเปรื่องของคุณนี่แหละนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมมีสตินะคะแล้วก็มีความเป็นปราชญ์สูงเก่งอ่ะพูดง่ายๆนะคะคุณจะหาทางออกได้ในที่มืดเสมอนะคะหาทางไปได้เสมอนะคะนะช่วงนี้อาจจะแบบว่ามีเรื่องบางคนนะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะการ ศาสนาใดๆนะคะการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าการปลีกวิเวกก็เป็นได้นะคะบางคนอยู่คนเดียวบางคนเหงานะคะนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องเจอกับเรียกว่าอะไรอ่ะการตั้งรับนะคะใดๆเขาเรียกว่าอารมณ์คุณเนี่ยมันสุดแล้วนะ มันสิ่งสุดท้ายคือ สุดท้ายคือระเบิดอย่างเดียวนะคะรออยู่ใครมาดีฉันดีใครมาร้ายฉันร้ายเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าพยายามให้ เรียกว่าอะไรไม่ปะทะดีกว่านะคะคือพยายามสะกดอารมณ์ดีที่สุดนะคะมันก็จะอยู่ในสภาพที่นิ่งนะคะนะ แล้วก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังผู้ที่มีอำนาจมากกว่าใดๆนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง การงานดีนะคะข่าวจากทางไกลดีนะคะ World Wide Web นะคะ World Wide Web นะคะก็เรียกว่าอะไรอ่ะต่างกันต่างประเทศก็ดีนะคะบางคนรอข่าวอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะโอเค จบแล้วนะคะทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ